สวัสดีครับผมดร.กีรติ
ครับ
สัทธานนท์ครับจาก ภาควิชาสถาปัตยกรรมครับ
ครับสวัสดีครับผมดรศิรมเสือคายครับจากภาควิชาสถาปัตยกรรมครับ
ครับ หลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตของเราเนี่ยนะครับก็เป็นหลักสูตรที่ผลิต นิสิตออกไปเป็นสถาปนิกนะครับเป็นหลักสูตรวิชาชีพ ซึ่งเราจะเรียน กันในหลักสูตรทั้งหมด5ปีด้วยกันนะครับ
ครับวุฒิการศึกษาที่เราจะได้รับจากการจบหลักสูตรนี้ก็คือสถบนะครับหรือว่าสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับ ซึ่งหลังจากได้รับวุฒินี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถนำไปสอบเพื่อ ได้ใบประกอบวิชาชีพ
อาชีพ
สถาปนิกนะครับในอนาคตครับ
เนื้อหาของการเรียนในหลักสูตรของเราก็จะมีหลากหลายด้วยกันนะครับจะผสมผสานกันในส่วนของการออกแบบนะครับในเรื่องของ สถาปัตยกรรมนะครับจะต้องใช้ความรู้ทางด้าน ศิลปะแล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของการออกแบบทางด้านตัวอาคารนะครับรวมไปถึงการออกแบบตัวโครงสร้างนะครับระบบวัสดุต่างๆ นะครับซึ่งเราก็จะเรียนในวิชาของทางด้านของ Building Technology ด้วยนะครับรวมไปถึงวิชา
ครับ
เลือกอื่นๆที่จะเกี่ยวข้องกับ การออกแบบซึ่งจะมีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รายวิชาที่เกี่ยวกับการออกแบบทางด้าน Interior นะครับการออกแบบตกแต่งภายในการออกแบบพื้นที่ชุ่มน้ำการออกแบบผังเมืองเป็นต้นนะครับ
รวมแล้วทั้งหมดแล้วก็เราก็จะได้เรียนเนื้อหาในเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมนะครับ ในแง่มุมต่างๆนะครับแล้วก็มีวิชาเลือกที่นิสิตสนใจนะครับแล้วก็มีวิชาที่สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้อย่างวิชาสัมมนานะครับเราก็เอาหัวข้อที่น่าสนใจมาพูดคุยกันนะครับ
ในการรับนิสิตเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีนะครับในปีการศึกษา 2565 ของเราเนี่ยนะครับ เราก็จะรับ ทั้งหมดด้วยกัน 3 รอบด้วยกันนะครับโดยรอบแรกเนี่ยเราเรียกว่ารอบ portfolio นะครับรอบที่ 2 ก็คือรอบของโควต้านะครับแล้วก็รอบสุดท้ายก็จะเป็นรอบของ admission นะครับในรอบที่ 1 ที่เป็น portfolio เนี่ย เราจะรับในเป็นโครงการพิเศษนะครับ อยู่ 2 โครงการด้วยกันครับโครงการแรกก็คือโครงการความสามารถพิเศษทางด้านสถาปัตยกรรมจะรับจำนวน 25 ท่านนะครับ 25 คนนะครับโครงการที่ 2 จะเป็นโครงการพิเศษสำหรับนักเรียนนะครับนักเรียนโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับจำนวน 5 คนรวมแล้วเป็น 30 คนนะครับ สำหรับรอบที่2เป็นไงบ้างครับอาจารย์ดม
รอบที่2นะครับก็เป็นรอบของโควต้านะครับ เราก็จะรับจำนวน 30 คนครับส่วนรอบสุดท้ายนะครับก็จะรับ 15 คนนะครับซึ่งรวมแล้วเราก็จะได้นิสิตประมาณ 60 คนครับต่อ คุณสมบัตินะครับข้อแรกเลยก็คือกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับเพราะว่าในสาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์ของเรานะครับรับ นิสิตที่มีวุฒิ มัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ
ครับ นอกจากนั้นแล้วจะต้องเป็นผู้ที่ ไม่มีความพิการทางด้านสายตานะครับที่ตาบอดทั้งสองข้างแล้วก็มีภาวะที่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนนะครับ
ถ้าตาบอดสีรับได้ไหมครับอาจารย์โจ
ตาบอดสีก็เคยมีรุ่นพี่ที่เป็น ที่จบไปโดยที่ ตาบอดสีอยู่ก็มีเหมือนกันครับ การทำงานเขาก็จะใช้การทำงานแบบเป็นขาวดำหรือว่าเขาก็จะรับรู้เรื่องของสี ในส่วนของ ที่เขารับได้อยู่แล้วนะครับสามารถที่จะเรียนได้ครับ
ครับถ้าสนใจในรอบ portfolio นี้ก็สามารถกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับแล้วก็ระบุในแบบฟอร์มนะครับตาม QR code ที่จะขึ้นไว้นะครับ ได้เลยครับ
ครับแล้วแบบ ลักษณะของงานแฟ้มที่เป็นแฟ้มสะสมงานนี่จะเป็นรูปแบบแบบไหนบ้างครับอาจารย์ดม
ครับขนาดไม่เกิน A3 นะครับถ้าใคร ยังไม่รู้ว่า A3 ขนาดเท่าไหร่ก็คือ A4 2 แผ่นต่อกันนะครับก็ได้เป็นลักษณะของ
ต่อกัน
A3 นะครับแล้วก็อัปโหลดใส่ไฟล์นะครับ เพียงไฟล์เดียวเท่านั้นนะครับขนาดไม่เกิน 500 เมกะไบต์นะครับ
เป็นรูปแบบของไฟล์ PDF
เป็นรูปแบบของไฟล์
ใช่ไหม
PDF ครับ
ครับโดยที่เนื้อหาของ portfolio เนี่ยจะประกอบไปด้วย2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือผลงานการเขียนแบบแล้วก็การออกแบบตามโจทย์นะครับที่กำหนดให้2ภาพโดยที่เราจะไม่จำกัดเทคนิคการนำเสนอ นะครับในโจทย์แรกเราให้โจทย์ว่าอย่างไรนะครับ
ในโจทย์แรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับละแวกบ้านของฉันนะครับก็คือจะให้ผู้สมัครถ่ายภาพตัวเองกับพื้นที่ในละแวกบ้านของตัวเองนะครับอาจจะเป็น สถานที่ที่ นักศึกษาหรือนิสิตสนใจนะครับที่ จะ อธิบายสามารถเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ พื้นที่หรือสถานที่นั้นๆได้ครับ
ครับแล้ว ในส่วนของโจทย์ที่2ล่ะครับ
โจทย์ที่2ก็คือเรื่องของการให้เขียนห้องนั่งเล่นในฝันของตัวเองนะครับว่าโดยใช้การจินตนาการนะครับ ซึ่งแล้วนำมาเขียนเป็นในลักษณะของภาพนะครับอาจจะเป็นในบ้านของตัวเองก็ได้หรือว่า ตามจินตนาการที่นิสิตอยากให้ สิ่งที่นิสิตต้องการนะครับว่า ห้องในฝันของตัวเองเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ
อืมครับอันนั้นที่เราพูดมาทั้งสองโจทย์นี้เป็นส่วนที่หนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์ดม
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนที่สองแล้วครับอาจารย์ดม
ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นผลงานที่ ส่วนใหญ่ผมว่าก็สะสมในลักษณะของแฟ้มผลงานกันอยู่แล้วนะครับตั้งแต่โดยที่เราจะเน้นผลงานในส่วนที่
อ่า
ในระดับของมัธยมศึกษานะครับเป็นหลักนะครับอาจจะเริ่มตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่1จนถึง มัธยมศึกษาปีที่6ซึ่งเป็นผลงานที่เรารวบรวมไว้ในลักษณะของ portfolio ครับ
ทั้งในรูป ของภาพหรือว่าตัวใบ ที่เราได้รับผลงานมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับหรืออาจจะกิจกรรมที่
กิจกรรม
เรามีความสามารถพิเศษ
ทางด้านนั้นนะครับโดยที่ไม่จำกัดเทคนิควิธีการนะครับว่ารูปแบบนี้เราจะได้จากการระบายไปแข่งสีน้ำหรืออะไรมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ก็ได้ครับ นักร้องก็มีครับนักเต้นก็ได้เหมือนกันครับ
วันนี้มาในส่วนของรอบที่2กับรอบที่3จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับอาจารย์ดม
ที่ครับคุณสมบัติของรอบที่2หรือรอบโควต้าแล้วก็รอบที่3รอบ admission เนี่ยคุณสมบัติจะ ใกล้เคียงกับรอบที่1นะครับก็คือ อันแรกก็คือเป็นไม่เป็นผู้พิการทางสายตานะครับ คือลักษณะเหมือนที่อาจารย์โจบอกนะครับก็คือไม่มีตาบอดทั้งสองข้างนะครับที่หรือ
คือตาบอดทั้งสองข้าง ครับ
ลักษณะที่ไม่เป็นอุปสรรคต่อการศึกษานะครับ
ครับ ก็ลักษณะของแฟ้มสะสมผลงานที่เราจะเอามาจะต้องมีการเอาผลงานนั้นมา ในวันที่เราสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ แฟ้มสะสมงานจะเป็นยังไงบ้างครับรายละเอียดของ
รายละเอียดของแฟ้มสะสมงานนะครับ ในรอบที่2และรอบที่3ก็เป็นลักษณะของ portfolio เช่นเดียวกันนะครับก็คืออันเนี้ยเมื่อเรามีการวัดผลแล้วนะครับแล้วประกาศผลออกมาในการสอบสัมภาษณ์นะครับไอ้ตัว portfolio เนี้ยก็จะช่วยแนะนำถึงคุณสมบัติของเราได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ก็เป็นเหมือนกับเป็นพอร์ตที่แสดงความเป็นตัวตนของผู้สมัครเองนะครับ
ตัวตน ใช่ครับ เน้นผลงาน ช่วงมัธยมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่6เช่นเดียวกันครับ
แล้วก็จะต้องเป็นเรื่องของการแสดงจะเน้นเรื่องของการแสดงทักษะความสามารถในเชิงของการเรียน ในเชิงของศาสตร์ทางด้านสถาปัตยกรรมใช่ไหมครับแล้วก็
ครับใช่ครับ
ควรเป็นผลงานที่ อยู่ในช่วงตั้งแต่มัธยมปีที่1ถึงปีที่6
ครับ
นะครับเป็นหลักนะครับ
และขนาดเช่นเดียวกันครับขนาดไม่เกิน A3 นะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีรูปถ่ายหรือลักษณะของการถ่ายเอกสาร ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่วิธีการจัดการหรือ ของนิสิตแต่ละท่านนะครับ
นะครับ
ส่วนอีกอันนึงที่จะมีในตัวพอร์ตก็คือพวกรายละเอียดประวัติส่วนตัวต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะเป็น ลักษณะของผลงานที่เคยได้รับรางวัลอาจจะรวบรวมเป็น ตัว รายงาน
ครับ
ตอนท้ายนิดหนึ่งก็ได้ครับเพื่อเป็นตัวสรุปใน portfolio ใช่ใช่
ว่าเราเคยไปเข้าอบรมเข้าค่ายแข่งขันอะไรอย่างนี้ได้รางวัลอะไรมาบ้างนะครับทักษะพิเศษที่เรามีอยู่นะครับจะพยายามที่จะแสดงความเป็นตัวตนของเราออกมาเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ครับผม
นะครับให้เด่นชัดที่สุดแล้วในปีการศึกษา 2565 นี้นะครับเรามีการรับ นักเรียนเข้าในช่วงไหนบ้างครับอาจารย์ดม
ครับผม TCAS รอบแรกนะครับระหว่างวันที่ 15 ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 ครับ
ครับ
ส่วน TCAS รอบที่ 2 นะครับระหว่างวันที่ 14 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ
ครับ
แล้วรอบสุดท้ายนะครับก็คือ TCAS รอบ 3 นะครับระหว่างวันที่ 2 ถึง 10 พฤษภาคมนะครับ 2565 ครับ
ครับผม
ถ้าใครสนใจหรือนักศึกษาท่านใดสนใจนักเรียนท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวลองสมัครเข้ามาครับแล้วก็มาเจอกันที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ศิลปะ และการออกแบบมหาลัยนเรศวรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ